สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน หรืออาเซียนคัพ ซึ่งเป็นการแข่งขันฟุตบอลระหว่างประเทศในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งจัดขึ้นทุกๆ 2 ปี ชาติไหนบ้างที่เป็นแชมป์มากที่สุดค่ะ อันดับที่ 1 ไทยเป็นแชมป์ 6 ครั้ง ในปีคริสตศักราช 1996 คริสตศักราช 2000 2002 2014 2016 และ 2020 ค่ะ อันดับที่ 2 สิงคโปร์ โดยสิงคโปร์ได้แชมป์ถึง 4 ครั้ง ในปีคริสตศักราช 1998 คริสตศักราช 2004 2007 และ 2012 ค่ะ อันดับที่ 3 เวียดนามได้แชมป์ถึง 2 ครั้ง โดยได้แชมป์ในปีคริสตศักราช 2008 และปีคริสตศักราช 2018 อันดับที่ 4 มาเลเซีย ได้แชมป์ 1 ครั้งในปีคริสตศักราช 2010 และทั้งหมดนี้คือแชมป์อาเซียนคัพทั้ง 13 ครั้ง ที่มีทีมชนะเลิศเพียง 4 ชาติเท่านั้นก็มีไทย 6 ครั้ง สิงคโปร์ 4 ครั้ง เวียดนาม 2 ครั้ง และมาเลเซีย 1 ครั้งค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ